สวัสดีครับ ร้าน Family Design นะครับ ร้านป้ายพระราม 2 นะครับ จากคลิปที่แล้วนั้นเราได้เอาเมนูอาหารมาแนะนำให้ลูกค้านะครับ เป็นงานทำเมนูอาหารนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแบบเคลือบพลาสติกใสครับ ราคาก็ถูกมากครับ ก็ประมาณหลักสิบแต่ว่าใช้งานได้ทนนะครับ แต่วันนี้นะครับ เราก็จะมีเมนูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นเมนูติด เขาเรียกว่าแผ่นพลาสวูดนะครับ แผ่นพลาสวูดอันนี้นะครับ ก็จะทั้งซูมให้กันแดดกันฝนอะไรอย่างดีนะครับ นี่ครับจะเป็นสติ๊กเกอร์เคลือบ ยู วี นะครับ อ่านี่ลองดูนะครับให้เห็นชัดๆเลยครับ สีจะไม่ลอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานพิมพ์แบบสองด้านนะครับ ความหนาของพลาสวูดก็อยู่ที่ห้ามิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆกันดีกว่าครับว่าห้ามิลจริงไหมครับ อ่านี่นะครับ เป๊ะไหมโคตรเป๊ะเลย สุดยอด ร้านเราไม่มีย้อมแมวครับ อันนี้นะครับก็ราคาก็จะอยู่ที่ถ้าเป็นสองด้านครับ ก็อยู่ที่อันละสองร้อยบาท ถ้าเกิดว่าเป็นด้านเดียวก็อยู่ที่ใบละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ขั้นต่ำนะครับ เราก็ขอห้าใบนะครับห้าใบนี้ก็คือเราจะออกแบบงานให้ลูกค้าฟรีครับ ลูกค้าก็แค่ร่างเมนูร่างอะไรมา ถ้ามีโลโก้อะไรเอ่ยก็ส่งออกมาให้เรานะครับ งานเมนูอาหารวันนี้ก็ทำทั้งหมดห้าแผ่นนะครับ ทางเราก็บริการสั่งออนไลน์ได้นะครับ ก็จัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทำพวกป้ายไวนิล สติ๊กเกอร์ ฉลากสินค้า พวกงาน standee พวกนามบัตรอะไรพวกนั้นเราก็เราทำแบบครบวงจรนะครับ ยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากร้าน Family Design ร้านป้ายพระราม 2 เอาไว้ด้วยนะครับ พวกเบอร์โทร พวก Line ไอ ดี เราก็จะฝังเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับสำหรับวันนี้ทางเราก็ขอลากันไปด้วยคลิปนี้นะครับ แล้วคลิปต่อไปก็พบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสินค้ามานำเสนอให้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับผม